กลับมาเรียนด้วยกันเหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่หยุดไปนาน ระหว่างรอเรียนคุณเขาก็จะเล่นของเล่นไป อะไรอะลูก ทำอะไร ไปไปไป
ม่านฟ้า where's your bag? Pencil case ค่ะพ่อแม่ Sir for what? Pencil case. ไม่มีเด็ก
อ่ะ ถึงเวลาเรียนละไป